สวัสดีครับ สองปีที่ผ่านมา โลกของ VR ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วจนคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ ในปีที่ผ่านมาเราได้รีวิวแว่น vr shinecon ที่กลายเป็นแว่นยอดฮิตในบ้านเรากันไปแล้ว สำหรับครั้งนี้เรามีแว่นอีกรุ่นหนึ่งในรุ่น VR Box ซึ่งเพิ่งจะมีโอกาสได้มารีวิวครับ แว่นรุ่นนี้เป็นอย่างไร น่าใช้แค่ไหน ไปดูกันครับ ด้านนอกตัวกล่องของแว่นรุ่นนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับ นอกจากชื่อรุ่นกับรูปด้านหน้าเท่านั้น เราไปแกะกล่องกันครับ เผยโฉมออกมาแล้วครับ หน้าตาของ VR Box สีขาวตัดสีดำ ดีไซน์ออกมาได้สวยน่าใช้ทีเดียวครับ เราไปดูรูปร่างการออกแบบรอบตัวของแว่น VR รุ่นนี้กันครับ แว่นรุ่นนี้มีน้ำหนักพอดีพอดี แม้ว่าด้านหน้าที่มีขนาดใหญ่ จะมีน้ำหนักมากกว่าด้านหลังเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าถ่วง และจับได้กระชับมือทีเดียวครับ ด้านข้างของตัวแว่นทั้งสองด้านจะเป็นกรอบโล่งๆ ไม่มีปุ่มไม่มีสวิตช์อะไร ส่วนด้านบนจะมีตัวเลื่อนสำหรับปรับระยะการมองใกล้หรือไกล และระยะห่างระหว่างดวงตา ทำให้การใช้งานทำได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อเทียบกับแว่นแบบกล่องกระดาษที่ปรับอะไรไม่ได้ เราไปดูตรงส่วนสำคัญที่ด้านหลัง บริเวณฟองน้ำหุ้มรอบๆ เพื่อรับแรงกดระหว่างใบหน้าของเรากับตัวแว่นกันครับ พื้นที่ส่วนนี้ของ VR Box จะเป็นผ้าตาข่ายหุ้มด้วยฟองน้ำครับ ส่วนด้านล่างจะเว้าเข้าไปเพื่อรองรับสันจมูก ปัญหาสำคัญของตัวหุ้มที่เป็นผ้าก็คือ มันจะซับเหงื่อและน้ำมันบนหน้าเวลาที่เราเล่นครับ ที่สำคัญถ้าสีตก สีที่ว่ามันจะติดอยู่บนหน้า บนแก้ม และบนหน้าผากของเราด้วยครับ ดูกันง่ายๆแบบไม่ต้องลองใส่จากแถบพลาสติกด้านหลังศีรษะ ที่ติดรอยเหล่านี้มาตอนเก็บเอาไว้ในกล่อง ไม่ต้องนึกภาพเลยครับ เวลาใส่จะติดเต็มหน้าแค่ไหน พื้นที่สองส่วนสำคัญที่จะซับเหงื่อและน้ำมันก็คือบริเวณหน้าผากกับส่วนของแก้มครับ แล้วก็ส่วนนี้นี่เองที่จะเป็นรอยตาข่ายสีดำติดอยู่บนใบหน้าหลังจากที่เราเล่นแล้ว เราไปดูส่วนของตัวเลื่อนสำหรับปรับระยะการมองใกล้หรือไกล และระยะห่างระหว่างดวงตากันครับ ตำแหน่งอยู่ด้านบน ตรงนิ้วพอดี การเลื่อนทำได้ง่าย ไม่ฝืดหรือแข็งจนเกินไป ทำให้ปรับง่าย สะดวกใช้ ปรับให้เข้ากับแต่ละคนที่มีช่วงห่างของตา และต้องการระยะการมองที่ต่างกันได้ครับ สำหรับสายรัดจะเป็นยางยืดที่ล็อกด้วยแกนพลาสติก จุดยึดด้านบนจะอยู่เกือบหน้าสุดของแว่นครับ เพื่อรองรับน้ำหนักด้านหน้าที่มากกว่า สำหรับด้านข้างจะอยู่ซ้ายขวาเหมือนรุ่นอื่นๆทั่วไป แม้ว่าการใช้แกนพลาสติกจะทำให้ปรับสายได้ยากนิดนึง ต่างจากแบบที่ใช้ตะเข็บตีนตุ๊กแก แต่ก็ทำให้รัดแน่นหนาดีครับ ด้านหลังจะมีแผ่นพลาสติกผสมยางเนื้อนุ่มเอาไว้รองรับส่วนหลังศีรษะ การทำงานของสายรัดยึดแน่นได้ดีครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกหล่น สวมใส่สบายดีทีเดียว โดยทั่วไปแล้วกล้อง VR ทั่วไปไม่รองรับผู้ที่มีปัญหาด้านสายตาครับ ไม่เหมือนเกียร์ VR ที่สามารถปรับแต่งได้แต่ก็เป็นรุ่น High-End มีราคาสูง ข้อดีของ VR Box คือกรอบด้านหลังกว้างครับ ทำให้สามารถสวมใส่แว่นแล้วเล่นได้เลย ไม่ต้องถอดแว่นออกมาก่อน เราไปดูวิธีการใส่สมาร์ทโฟนกันครับ สำหรับ VR Box จะต่างจากรุ่นอื่นๆที่เป็นฝาเปิดออกมาด้านหน้า แต่ VR Box จะเป็นถาดสไลด์ให้เราเลื่อนออกมาแทน ส่วนฝาด้านหน้าทางขวามือสามารถแกะออกได้ครับ เป็นช่องสำหรับกล้องของสมาร์ทโฟนเวลาใช้เล่นเกมที่รองรับ หรือเวลาใช้สแกน คิว อาร์ Code ในส่วนของถาดจะใช้วิธีล็อกสมาร์ทโฟนด้วยแกนยึดสปริงที่ปรับเปลี่ยนได้ แต่มีข้อเสียตรงที่แกนยึดปรับได้เฉพาะด้านบนอย่างเดียวครับ ด้านล่างจะเป็นพลาสติกแข็งๆเอาไว้รองรับเท่านั้น ปรับอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าการปรับได้เพียงส่วนเดียวนั้นทำให้มีปัญหากับสมาร์ทโฟนขนาดเล็กอย่างไร เริ่มจากการทดสอบเอา Nexus ไฟว์ มาลองใส่เข้าไปในถาดของ VR Box จะเห็นว่าเพราะแกนยึดด้านล่างที่อยู่กับที่ทำให้เกิดช่องว่างด้านบนที่ชัดเจน ตัวเครื่องไม่อยู่ตรงกลางแต่ค่อนลงมาด้านล่าง เวลาที่ใช้งานจะทำให้สัดส่วนของภาพค่อนลงมาด้านล่าง เกิดช่องว่างแถบสีดำด้านบนเล็กน้อย ไม่อยู่ตรงกลางพอดี ไปดูกันต่อที่ฝาด้านหน้าครับ ที่เราเปิดออกมาก็จะเห็นว่ากล้องของสมาร์ทโฟนโผล่ออกมาให้พอดีใช้ สามารถเอาไปใช้ถ่าย หรือว่าใช้กับ คิว อาร์ Code ได้เลย การออกแบบด้วยระบบการใช้ถาดก็มีข้อดีครับ ไม่ต้องคอยห่วงว่าฝาจะเผลอเปิดออกมา แล้วทำให้สมาร์ทโฟนของเราตกลงมาได้ แต่เวลาจะเอาสมาร์ทโฟนเข้าออกก็ต้องมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ด้านข้างของตัวถาดจะเจาะช่องเอาไว้สำหรับให้เราเสียบหูฟัง หรือเสียบสายชาร์จในเวลาที่ใช้งาน ถ้าจะให้ดีควรทดสอบลองที่ร้านก่อนว่าโทรศัพท์ของคุณพอดีกับช่องเหล่านี้หรือไม่ ลองไปดูการใช้งานร่วมกับโทรศัพท์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ ในตัวอย่างนี้เป็น iPhone หก เอส Plus จะเห็นว่าขนาดเต็มพอดีกับถาด ถ้าโทรศัพท์ของคุณใหญ่กว่านี้ จะไม่สามารถใส่เข้าไปได้ครับ การใช้ระบบถาดก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ครับ นั่นคือสมาร์ทโฟนของคุณไม่ควรจะหนาเกินไป ถ้าหนาเกิน แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรตามที่วัด ไม่เพียงตัวล็อกจะยึดได้ไม่แน่น แต่ยังอาจทำให้หน้าจอถูกขูดกับตัว VR Box ตอนที่เราสอดเข้าไปได้ด้วยครับ นอกจากนี้บริเวณด้านล่างของถาดเองยังขูดกับตัวแว่น VR เวลาที่เราสอดเข้าออก ทำให้เกิดเป็นรอยขึ้นจากการใช้งานด้วยครับ สำหรับ iPhone หก เอส ซึ่งมีความหนา เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร จึงสามารถใช้งานร่วมกับถาดได้สบายๆ โดยไม่ต้องห่วงว่าจะขูดขีดกับหน้าจอให้เป็นรอย บริเวณด้านข้างของตัวถาดเองก็เจาะช่องออกมาสำหรับหูฟังและสายชาร์จ ทำให้สามารถใช้งานร่วมกันได้สบายๆ เวลาเล่นจะใช้หูฟังหรือชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยก็ทำได้สบายๆ เราไปดูตัวอย่างภาพที่ได้จากเลนส์ของแว่น VR Box กันครับ ตัวอย่างแรกนี้เป็นภาพจาก Nexus ไฟว์ เรามาดูกันต่อด้วยตัวอย่างภาพจาก iPhone หก เอส Plus กันครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาแว่น VR ในราคาไม่แพงที่ดีกว่าแบบกระดาษ VR Box เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แม้จะไม่มีปุ่มสำหรับแตะหน้าจอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ แต่ก็สามารถปรับระยะใกล้ไกลและระยะห่างระหว่างสายตาได้ เนื้อวัสดุทนทาน คุ้มค่าสมราคา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ